สวัสดีครับทุกคนมาดูปลานะครับผมปลาดุก ปลาดุกพี่สาวผมเลี้ยงไว้นะครับในบ่อนี้ ดูครับตัวใหญ่จัง ก็มีไม่เยอะหรอกครับผม มีสี่ห้าตัว โน่นตัวหนึ่งตัวใหญ่ ตัวเล็กก็มีนะครับตัวเล็กเยอะเลยตัวเล็กลูก เยอะเลย ตัวใหญ่จะไม่เยอะแต่ลูกจะเยอะครับผม ตัวใหญ่ก็ประมาณ เห็นสามเห็นสามตัวครับผม ตัวใหญ่เห็นสามตัว ลูกจะเห็นเยอะ นี่หนึ่งตัว แล้วก็ไปดูอีก อยู่นู่นอีกหนึ่งตัว แล้วก็มามามานี่มานี่ก็อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวใหญ่ แล้วก็มีลูก หลายตัวเลยครับลูก ลูกยัง เล็กอยู่นะครับอนุบาล บาลเล็กๆครับ ดูครับ ไปแล้วครับ ปลาครับปลาดุกครับ ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกครับปลาดุก ดูดีๆครับปลาดุกตัวเล็กๆก็มี แค่นี้ก่อนนะครับทุกคนแค่นี้ก่อน เสียงกลองดังเข้ามาแล้วครับผม ขอช้อมดนตรีอยู่นี่แหละ ขอบคุณครับ ทุกคนบ๊ายบาย